สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโขกตะบันนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเฉลยหมากกลที่ได้โพสต์ไปทั้งหมดในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็สำหรับหมากกลนะครับ ผมที่ลงไปในเพจทั้งหมดก็จะทำการเฉลยให้ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูกลชุดแรกที่โพสต์ไปนะครับสำหรับกลชุดนี้นะครับ เงื่อนไขมีอยู่ว่า ห้าที ไล่ห้าที หนีสี่ทีนะครับ จนด้วยอะไรก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมใช้เพื่อนๆลองคิดดูสัก ยี่สิบ วินะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ลองคิดตามนะฮะอ่ะมาดูเฉลยกันนะครับสำหรับกลชุดนี้นะครับ จากรูปนะครับจะสังเกตว่า จะสังเกตว่าขุนนะครับ มีตาเดินกี่ตาครับตอนนี้เหลือหนึ่งกับสองนะครับ มีแค่ตานี้กับตานี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องบีบพื้นที่เขาครับ ตาแรกให้เดินเม็ดหรือเบี้ยหงายไปแบบนี้นะครับฝ่ายดำก็จะเหลือตาเดินแค่ตาเดียวนะครับต่อไปเป็นมูฟที่สองนะครับ จะสังเกตว่าฝ่ายดำมีตาออกคือตานี้นะครับ กับตานี้ที่เดินได้นะครับ แต่ว่าเขาไปตานี้เนี่ย ถ้าหลุดมาตานี้ได้เนี่ย ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะฉะนั้นตาต่อมาก็ต้องเดินม้ามากันไว้แบบนี้ครับ ฝั่งดำก็จะเหลือตาเดินเพียงแค่ตาเดียวนะครับต่อไปในมูฟที่สามจะสังเกตว่าฝ่ายดำมีตานี้ให้ออกนะครับ ฝั่งขาวก็ต้องทำยังไงทำยังไงก็ได้เพื่อไม่ให้ออกนะครับ ก็คือเดินม้ามาตานี้ครับ ฝ่ายดำก็จะเหลือตาเดินเพียงแค่ตาเดียว ต่อไปมูฟที่สี่นะครับ จะเห็นว่าฝ่ายดำเหลือตานี้อีกตานะครับ ที่จะหลุดลอดไปได้ ฝ่ายขาวก็ต้องเดินขุนนะครับเดินขุนมาตานี้เพื่อไม่ให้ฝ่ายดำออก ทีนี้ฝ่ายดำก็จะเหลือตาเดินเพียงแค่ตาเดียวครับ ในมูฟที่ห้า เอ้ยมูฟที่สี่นะครับ อ่ะ ต่อไปมูฟสุดท้ายนะครับ ต้องจนแล้วนะครับ ก็เรือลุกแบบนี้ครับ จนนะครับ อ่า ดูทีนะครับ ดูที อ่า สำหรับกลนี้นะครับครูบาอาจารย์ก็ได้ วางกลเอาไว้เพื่อให้เราได้เห็นอำนาจของเรือม้าแล้วก็เม็ดนะครับโดยเฉพาะม้ากับเม็ดนะครับหรือเบี้ยหงายนะครับ ให้เอาม้ามาเติมช่องที่ขาดหายไปของเม็ดเราก็จะได้พื้นที่สามพื้นที่นี้นะครับ เป็นการ สอน โดยผ่านกลหมากนะครับของครูบาอาจารย์นะครับสอนการใช้อำนาจหมากนะครับ สำหรับกลชุดที่สองนะครับที่ผมได้โพสต์ไป ตำแหน่งตามรูปเลยนะครับกติกามีอยู่ว่าไล่ห้าที หนีได้สี่ทีแต่ฝั่งไล่ต้องรุกจนด้วยเบี้ยคว่ำเท่านั้นครับ ก็คือ เบี้ยตัวนี้นะฮะเบี้ยตัวนี้ ห้าทีนะครับอ่ะลองคิด กันดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆให้เวลาคิดสักสิบวิเนาะ อ่ะดูนะครับเดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับห้าทีนะครับจนด้วย ต้องจนด้วยเบี้ยคว่ำตัวนี้นะครับ วิธีแรกนะครับ เราสังเกตว่าขุนเขาเดินได้ สองตานะครับ เพราะฉะนั้นเรา แล้วขุนเขาเนี่ยจะจะออกไปไหนไม่ได้นะครับติดเรือติดเรือตัวนี้อยู่อยู่ได้สามตานี้ นะครับเพราะฉะนั้น ตาแรกให้เดินม้าแบบนี้ครับ อ่าเดินม้าไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตาที่สองเนี่ยไม่ว่าดำจะไปติดเรือ ตานี้หรือตานี้ก็ตามนะครับค่าเท่ากัน อ่าถ้าติดเรือก็ขยับม้ามาผูกเรือครับ นี่เป็นตาเดินที่สองนะครับดำเหลือตาเดียว ต่อไปเป็นมุฟที่สามนะครับ ให้ขาวหมุนม้ามาเรื่อยๆครับหมุนม้ามาเรื่อยๆอ่า ไม่ว่าจะมาตานี้หรือไปติดเรือเรายกม้าไปผูกเรือได้นะครับ ก็ลุกเข้าไปหนึ่งที ตาเท่าไหร่แล้วเนี่ยตาที่สี่แล้วใช่ไหมอ่าต่อไปตาที่ห้าครับ ตาที่ห้าก็แทงเบี้ยคว่ำลุกเข้าไปจนนะครับ ดูกันอีกทีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนแบบสวยงามนะครับ สำหรับกลชุดที่สองนะครับที่ผมได้โพสต์ไป ตำแหน่งตามรูปเลยนะครับกติกามีอยู่ว่าไล่ห้าที หนีได้สี่ทีแต่ฝั่งไล่ต้องรุกจนด้วยเบี้ยคว่ำเท่านั้นครับ ก็คือ เบี้ยตัวนี้นะฮะเบี้ยตัวนี้ ห้าทีนะครับอ่ะลองคิด กันดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆให้เวลาคิดสักสิบวิเนาะ อ่ะดูนะครับเดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับห้าทีนะครับจนด้วย ต้องจนด้วยเบี้ยคว่ำตัวนี้นะครับ วิธีแรกนะครับ เราสังเกตว่าขุนเขาเดินได้ สองตานะครับ เพราะฉะนั้นเรา แล้วขุนเขาเนี่ยจะจะออกไปไหนไม่ได้นะครับติดเรือติดเรือตัวนี้อยู่อยู่ได้สามตานี้ นะครับเพราะฉะนั้น ตาแรกให้เดินม้าแบบนี้ครับ อ่าเดินม้าไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตาที่สองเนี่ยไม่ว่าดำจะไปติดเรือ ตานี้หรือตานี้ก็ตามนะครับค่าเท่ากัน อ่าถ้าติดเรือก็ขยับม้ามาผูกเรือครับ นี่เป็นตาเดินที่สองนะครับดำเหลือตาเดียว ต่อไปเป็นมุฟที่สามนะครับ ให้ขาวหมุนม้ามาเรื่อยๆครับหมุนม้ามาเรื่อยๆอ่า ไม่ว่าจะมาตานี้หรือไปติดเรือเรายกม้าไปผูกเรือได้นะครับ ก็ลุกเข้าไปหนึ่งที ตาเท่าไหร่แล้วเนี่ยตาที่สี่แล้วใช่ไหมอ่าต่อไปตาที่ห้าครับ ตาที่ห้าก็แทงเบี้ยคว่ำลุกเข้าไปจนนะครับ ดูกันอีกทีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนแบบสวยงามนะครับ สำหรับกลชุดต่อมานะครับ กลชุดนี้นะครับ มีเงื่อนไขว่า สี่ทีไล่นะครับสามทีหนี แต่ต้อง จนด้วยเบี้ยคว่ำเท่านั้น อ่าจนด้วยเบี้ยคว่ำก็คือเบี้ยตัวนี้นะครับ เออโอ้ยผิดผิดผิด <laughs> เบี้ยเบี้ยตัวนี้นะครับเบี้ยตัวนี้นะฮะต้องจนด้วยเบี้ยตัวนี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้ฝั่งขาวเดินได้สี่ทีตาที่สี่ต้องจนด้วยเบี้ยตัวนี้ลองคิดดูครับสักสิบวิ อ่าดูเฉลยนะครับ ทีนี้วิธีเดินนะครับ ให้เดินเรือมารุกให้เบี้ยกินแบบนี้เลยนะครับ ตาที่หนึ่งนะครับ ฝั่งดำก็เดินได้อย่างเดียวนะครับ อ่าเอาเบี้ยกินลุกเข้าไป ต่อไปตาเดินที่สองของขาว ขยับขุนมาแบบนี้นะครับ ดำเดินได้ตาเดียวอีกเช่นเคยครับ ตาเดินที่สามเดินไปแบบนี้ครับ ดำเดินได้ตาเดียวก็คือเบี้ยตัวนี้ ตาสุดท้ายนะครับมันเป็นไปตามอัตโนมัติอยู่แล้วเนี่ยกินลุกจนนะครับ สวยงามนะครับแต้มนี้ กลชุดนี้ครูบาอาจารย์เขาวางเอาไว้เพื่อให้เราหัดมอง ตำแหน่ง เอ่อเขาเรียกว่าลอยตัวครับ โยนตัวเข้าทำนะครับ กลชุดที่สี่นะครับ เงื่อนไขก็คือสี่ทีไล่นะครับ สามทีหนีจนด้วยอะไรก็ได้นะครับ อ่ะมาดูนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่า ขุนของฝั่งดำนั้นสามารถออกได้สองช่องเลยนะ ตานี้กับตานี้นะครับ ทีนี้ตาเดินที่ดีที่สุดนะครับ ของฝั่งขาว ก็คือ ตาที่หนึ่งนะ โดดม้าไปแต้มนี้เพื่อที่จะไม่ให้ขุนออกปีกนี้นะครับ แล้วก็ยึดพื้นที่ สามตำแหน่งนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดขุนเขา สี่เอ่อม้าม้ากับเบี้ยยึดสี่ตำแหน่งเลยนะครับ ถ้าขุนเขาอยู่สามช่องเนี้ยช่องใดช่องหนึ่งเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะจนนะครับ ทีนี้ดำหนีได้ตาเดียว สองตานะครับ ตานี้ ตานี้กับตานี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า นี้ผมให้ เอ ไอ มันหนีนะครับ ตาต่อมานะครับ มุกที่สองให้เดินขุนไปครับ เพื่อบีบพื้นที่เข้าไปอีกนะครับ ฝั่งดำหนีได้สองตานะครับ ตานี้กับตานี้นะครับ ทางที่ดีก็มาตานี้ดีกว่าครับ เผื่อจะได้ออก ออกตานี้ด้วยนะครับ ถ้ามาฝั่งมาฝั่งนี้เนี่ยยังไงก็ออกไม่ได้นะฮะ ต่อมามุกที่สามครับ ฝั่งขาวเดินเรือเพื่อไม่ให้ขุนออกนะครับ ไม่ให้ขุนออกตานี้ ฝั่งดำเดินได้ตาเดียวนะครับ มูฟที่สี่เอาเรือรุกเลยครับ จนแล้วนะครับ นะง่ายกว่าที่คิดนะครับ ดูกันอีกทีนะฮะ ปัง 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 สี่ทีพอดีเลยเนี่ยสวยงามครับ รูปนี้ก็ครูบาอาจารย์ก็เน้นเน้นการใช้ม้าเบี้ยนะครับ ม้าเบี้ยไม่ว่าจะเป็นเบี้ยคว่ำหรือเบี้ยหงายเนี่ยฮะ สำหรับกลชุดที่ห้านะครับ ก็สี่ทีครับสี่ทีไล่สามทีหนีจนด้วยอะไรก็ได้ครับอ่าลองคิดดูสักสิบวิครับ ดูเฉลยนะครับ จะสังเกตว่า ฝั่งดำนั้นเหลือตาเดินสองตานะครับ ตานี้กับตานี้นะครับ ถ้ามาตานี้เขาออกดำจะรอดนะครับ เพราะฉะนั้น ในตาที่หนึ่ง ขาวต้องไม่ให้ดำเดินมาตานี้นะครับ โดยการเดินม้ามา การเดินม้ามาตานี้นะครับ ฝั่งดำก็ออกไม่ได้แล้วนะครับ ดำก็จะเหลือตาเดียวนะครับ ต่อไปมูฟที่สองนะครับ มูฟที่สองนะครับ ดำต้องเอ่อขาวต้องหาจังหวะลุกจนแล้วนะครับ ในอนาคตอีกสองมูฟข้างหน้านะครับ ถ้าเราจินตนาการเนี่ยก็คือ เอ่อ ต้องยึดพื้นที่ช่องนี้กับช่องนี้ให้ได้ แล้วก็ขุนต้องขึ้นไปยืนตรงนี้ตรงนี้ ตรงไหนสักที่หนึ่งต้องขึ้นไปนะครับ ถึงจะลุกถึงจะลุกจนนะครับ ทีนี้มันจะมีจังหวะที่ม้าไปยึด ตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ได้นะครับ ก็ให้เดินม้าตัวนี้มาอย่างนี้ครับ อ่า ดำก็เหลือตาเดินแค่ตาเดียวนะครับ ต่อไปในมูฟที่สามนะครับ ต้องเป็นขุนเท่านั้นแล้วครับ เพื่อยึดพื้นที่ ตรงเอ่อช่องนี้ไว้นะครับ อ่า จะขึ้นตรงๆก็ได้นะครับ หรือจะขึ้นเฉียงๆก็ได้นะครับ เหมือนกัน ขึ้นตรงกับขึ้นเฉียงเหมือนกัน เพราะว่าจุดหมายเราจะยึดพื้นที่ตรงนี้นะฮะ ยึดพื้นที่เอ่อ เมาส์ผมไปไหนเอ่ย ยึดพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตาที่ตา หนีตาที่สามนะครับ ไปได้ตาเดียว แล้วก็โดดมาลุกในตาที่สี่จนนะครับ ดูกันอีกครั้งครับ อ่า นี่ครับ เขาครูบาอาจารย์ให้เห็นการใช้ม้าคู่กับเบี้ยผูกนะครับ ให้เกิดประสิทธิภาพนะครับผม สำหรับกลชุดสุดท้ายนะครับ ประจำสัปดาห์นี้นะฮะ กลชุดนี้ กติกาคือสี่ทีไล่นะครับ สามทีหนี แต่ว่าฝั่งขาว ต้องรุกจนด้วยเม็ดเท่านั้น เม็ดตัวนี้นะครับ เออไปโดน เม็ดตัวนี้นะครับ เม็ดตัวนี้ ต้องรุกจนด้วยเม็ดตัวนี้เท่านั้นนะครับ อ่ะผู้ชมลอง คิดสักสิบวิครับ สี่ทีไล่ลุกจนด้วยเม็ด อ่ะโอเคครับ อ่ะทีนี้มาดูจากรูปนะครับ ต้องรุกจนด้วยเม็ดเท่านั้นแสดงว่าเม็ดเนี่ย เม็ดเนี่ยควรจะไปยืนตานี้เพื่อรุกจนนะครับแล้วขุนของดำก็ต้องอยู่ตานี้ด้วยจะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนแล้วครับให้ตัวหมากของฝั่งดำเองเนี่ย วางขวางขุนตานี้กับตานี้นะครับเพื่อให้ขุนยังอยู่ ตานี้นะครับทำอย่างไรมาดูนะครับวิธีเฉลย ตาที่หนึ่งนะครับ ให้เอาโคนรุกไปหนึ่งทีนะครับ สังเกตว่าเป็นตารุกจนนะครับบังคับให้สีดำนั้นต้องเอาเรือมากิน แบบนี้ ตาต่อไปนะครับ มูฟที่สอง ให้เราเอาเรือรุกแบบนี้ครับ ปั้งนะครับ เป็นตาจนอีกแล้วนะครับ สีดำบังคับให้ดำนั้นเอาเรือลงมาบังนะครับอ่าตอนนี้เราสำเร็จไปครึ่งทางแล้วนะครับตัวของเขาเองมาบังตัวเองนะครับ ต่อไปมูฟที่สามนะครับให้เอาเรือลำนี้นะครับ ลุกไปอีกทีครับเป็นตาจนอีกแล้วครับ เพื่อให้สีดำนั้นเอาเรือมาบังนะครับ สุดตาสุดท้ายครับตาที่สี่นะครับเราก็ใช้เม็ดรุกจนแบบสบายๆนะครับ อ่า อ่ะ ก็ หมดแล้วนะครับสำหรับ คลิปหมากกลประจำสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นหมากกลชุดไหนบ้างรอติดตามใน Facebook นะครับอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ นะครับ สำหรับหมากกลทุกชุดนะครับมีประโยชน์หมดนะครับเออผมขอตอบคำถามทางบ้านสักนิดนึงนะเอ๊ะ กรณีเจอกติกาแบบต้องรุกจนด้วยเม็ดด้วยเบี้ย อย่างเงี้ยครับผมเห็นหลายคอมเมนต์ละคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องอย่างนี้ มันเป็นการฝึกนะครับท่านผู้ชมฝึกการใช้ตัวนะครับ ในบางรูปนั้นเอออาจเอาเรือตูมเดียวป้องก็จนแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ใช้สมองนะครับ ครูบาอาจารย์เขาคิดวิธีที่จะถ่ายทอดเทคนิคต่างๆผ่านหมากกลนี่แหละครับเพราะฉะนั้นมองข้ามไม่ได้นะครับ หมากกลเป็นสิ่งที่ควรฝึกอย่างยิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับติดตามหมากกลได้ทุกวันนะครับแล้วก็ผมจะเฉลยให้ทุกวันอาทิตย์นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ